Selamat datang di Indonesia.
Mabuhay ยินดีต้อนรับสู่ฟิลิปปินส์ค่ะ
Xin chào ยินดีต้อนรับสู่ประเทศเวียดนามครับ
SM Prime Holding เป็นผู้พัฒนาห้างที่ใหญ่ที่สุดในฟิลิปปินส์นะคะ
There's something, it's supposed to be a mall for all.
เขตเศรษฐกิจพิเศษที่สีหนุวิลมันคือประโยชน์มหาศาลที่ทำให้เศรษฐกิจกัมพูชาดีขึ้น
ร้านอาหารไทยร้านพรก็เป็นร้านอาหารไทยร้านหนึ่งที่มีชื่อเสียงที่สิงคโปร์นะคะเพราะมีอยู่ถึง 4 สาขาที่นี่ค่ะ
ที่สปป.ลาวแห่งนี้มีการส่งเสริมการอ่านมากน้อยขนาดไหน วันนี้พามาพูดคุยกันนะคะกับอดีตนักเขียนรางวัลซีไรต์
ด้านหลังของผมนี้นะครับก็คืออาคารไปรษณีย์กลางของนครโฮจิมินห์ครับออกแบบตามสถาปัตยกรรมของประเทศฝรั่งเศส
นอกจากจะเป็นศูนย์กลางการปกครองของมาเลเซียก็ยังมีการกำหนดนโยบายเพื่อให้ปูตราจายากลายเป็นเมืองสีเขียวที่สมบูรณ์แบบ
และขณะนี้นะครับในบ้านของนางเมกาวตีสุการโนปุตรีทุกคนก็เฝ้าดูการนับคะแนนแบบควิกเขาอย่างใจจดใจจ่อ
สำรวจเส้นทางธุรกิจ
วิถีชีวิต
และชีพจรการเมืองทั่วอาเซียนที่นี่สวัสดีอาเซียน